สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมกึง G-FORCE นะครับวันนี้เราอยู่กับ Toyota GR86 นะครับอันนี้ต้องขอขอบคุณพี่แจ็คนะครับไว้ใจเราแกมี 2 คันนะครับแกมีมากกว่า 2 คัน แต่แกออกมา 2 คันนะครับแกคือออกซูพรามานะครับเคยใส่ไปแล้วชุดนี้นะครับท่อ TOMEI กรองอากาศนู่นนี่นั่นค้ำโครง CPM หมดเลยนะครับตอนนี้มากับ GR86 นะครับคันนี้เป็น GR86 RC เรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรนะครับนี่คือ RC คือตัวที่เรา standard แบบไม่ค่อยมี option อะไรมา แล้วให้เรามาใส่ของเติมนะครับ option มันแย่ขนาดไหนให้เพื่อนๆดูนี่ดูท่อเดิมซะก่อน โอ้โห คือ ขนาดปลายที่เป็นสแตนเลสออกมาสวยๆ ยังไม่มีให้นะครับ คือท่อเดิมเนี่ยเสียงแบบเงียบกริบมากนะครับ แล้วก็ล้ออีกก็ยังเป็นล้อกระทะนะครับ เพราะนี่คือตัว RC นะครับ คือกะว่าใครที่เป็นสายแต่งรถเนี่ยก็ต้องโดนเป็นตัว RC นะ เพราะเราเอามาแล้วก็มาใส่ของอย่างที่เราอยากได้นะครับ วันนี้เราจะมาเพิ่มน้ำเสียง เราจะมาเพิ่มให้มันคายไอเสียได้ดีขึ้นนะครับ นั่นคือการเปลี่ยนท่อไอเสีย พอมันคายอากาศไอเสียได้เร็วเนี่ย เราก็ต้องการจมูกที่มัน หายใจเข้าได้ดีขึ้นนะครับ วันนี้เราจะมาเติม 2 อย่างนั่นก็คือกรองอากาศจาก Infinity Design แล้วก็ท่อไอเสียจาก TOMEI ที่เป็น Full Titanium นะครับ นี่เราพามาดูกันก่อนนะครับ นี่คือกรองที่เพื่อนๆเคยเห็นแล้วล่ะครับ นั่นก็คือกรอง Infinity Design สำหรับเครื่อง FA24 นะครับ ใส่ได้ทั้ง GR86 แล้วก็ BRZ นะครับ คือเท่าที่ผมสัมผัสมาอันเนี้ยเสียงแม่งคือที่สุดแล้วเว้ย torque ก็มันใส่จากของเดิมนะจากรถ NA ใช่ป่ะ ใส่ปุ๊บนะ แม่งมันกว่ารถเทอร์โบอีก เพราะว่าเสียงที่แม่งดูดเสียงที่แบบอากาศแบบ เสียงเหมือนงูฉกอะจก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 แบบ แม่งรถแม่งโคตรมัน แต่ทีนี้เราอาจจะได้เสียงกรองที่เบาลงนิดนึง เพราะว่าเรามีนี่ครับ เพราะว่าเราจะโดนเสียงมันกลบด้วยท่อจาก TOMEI นะครับ อันนี้เป็น TOMEI นะครับ ไม่ใช่ RSE นะครับ มันก็เป็นแบรนด์ที่เป็นแบรนด์เดียวกัน แต่ว่าแบรนด์ TOMEI เนี่ยจะไปทำตลาดอยู่ฝั่ง USA นะครับ ซึ่งราคาของ TOMEI จะสูงกว่า RSE แต่ว่าก็เนี่ยก็ได้หม้อว่า TOMEI เดี๋ยวนี้เราไปฟังเสียงกันก่อนครับ ของเดิมๆ เสียงมันจะเงียบขนาดไหนแล้วเราใส่ขึ้นมานะพร้อมกับกรองอากาศบอกเลยว่า 86 ที่เราขับแล้วรู้สึกว่ามันไม่มีชีวิตชีวา แม่งเปลี่ยนเป็นคนละคันเชื่อผมดิ เดี๋ยวเราไปทำงานกันครับ มาเริ่มจากท่อไอเสียกันก่อนนะครับนี่เรารอรถเย็นแล้วนี่เพื่อนๆผมมาดูนี่รถเป็นอะไรครับ Toyota GR86 หม้อเป็นอะไรครับ Subaru <laughs> มันคือบริษัทเดียวกันนะครับ ก็คือเขาแชร์ทุกอย่างนะครับ ระหว่าง 86 กับ BRZ นะครับ อันนี้ท่อไอเสียก็เป็นหม้อของ Subaru เอาสิทำไมไม่ตีตาย Toyota มาเริ่มจากท่อนนี้นะครับของเดิมเนี่ยมันจะเป็นประเก็นที่เป็นหน้าตาเป็นโคนแบบนี้คือของเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ใช้นะครับเราเอาประเก็นอันนี้ออกแล้วเขาจะให้ประเก็นที่เป็นแผ่นแบบนี้มาแทนนะครับแล้วก็ เอาประเก็นอันนี้มาใส่แทน อีกหนึ่งท่อนนี่เป็นท่อนที่เป็น วายไปป์แยกไปด้านหลัง คือใส่ท่อครับคือถ้าส่วนตัวผมนะผมจะโรคจิตกับเรื่องพวกนี้เรื่องแคมป์คือบางคนอาจจะแบบเฮ้ยหันด้านไหนก็ได้ใส่แม่งเข้าไปใช่ว่าแต่ว่าอันนี้เราจะพยายามที่จะไม่ให้เห็นตัวรัดอันเนี้ย คือถ้าอย่างเงี้ยบนกับล่างมันดึงสปริงเราก็จะเอาแคมไปอยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงนี้ก็ไม่หล่อถูกป่ะมองจากข้างหลังมาเราก็จะเอาแคมไปอยู่ด้านหลังก็พยายามซ่อนในทุกมุมที่มันจะซ่อนได้ให้มันดูแบบเรียบเนียนที่สุดอะยกไว้นะยกไว้พี่เอานี้ใส่ก่อน ปึ๊บอย่างนี้ใช่ไหมถ้าท่าเนี้ยมันก็จะแคมสองข้างไม่เหมือนกันนะครับเราก็จะอยู่งี้เพื่อให้แคมมันไปอยู่ข้างหลังทั้งสองข้างมันก็จะดู สวยกว่า ปึ๊บปึ๊บ ข้างหน่อยเดี๋ยวเพิ่งบิดตัวนี้ขึ้น ได้ไหม ข้างเนี้ยพี่ว่าออกได้อีกนิดนึง ข้างเนี้ยตรงนี้แคบได้ไหม ได้ปะ เฮ้ยได้อยู่นะ ข้างนี้ขึ้นข้างนี้ใช่ป่ะข้างนี้ขึ้นข้างนี้เห็นสีเหลืองๆข้างนี้ไม่ถึงเหมือนมันต้องขยับแคมมันแคมมันขยับได้ไม่มันขยับแต่ตัวเราจับหม้อเฉยๆไงแล้วก็ดันแคมมันเข้าไปข้างใน มันจับได้พี่แพรจับหม้อไว้เฉยใช่ใช่ มันดันไปได้ครับ ได้ไหมพี่แพรกงว่าได้ เหมือนจะเยอะกว่านิดนึงป่ะข้างนี้เยอะกว่านะ นี่คือพยายามทำให้มันเข็มขัดกับรุ้งมันเห็นใน เท่าๆกันเฮ้ยเท่า มองจากข้างหลังมามันจะได้เห็น รุ้งตรงเนี้ยเท่ากันเป๊ะ อันนี้เดี๋ยวเก็บขึ้น เนียนกิฟเหมือนไม่เห็นแคม แต่พี่ว่าได้นะ นี่ไงมันยังไม่ได้ขันไง ตรงเนี้ยได้อะพี่แพรจับนิ่งๆนะเดี๋ยวครึ่งคันนี่ขอประเจ ตรงปะตรงนะตรงนะ ได้ปะ ได้แล้วเนาะพี่ก็ว่าได้แล้วหุ้ยสวยแล้ว โอ้โหโคตรเป๊ะ เป๊ะกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว อ่ะทีนี้เรามาวัดกันว่า ไอเนี้ยออกมาเท่าไหร่พี่แพรเนี่ยมันยื่นได้ไง เอาออกมาเท่าไหร่ดีเนี่ยใช้ไปนะเดี๋ยวมันต้องสั่นเข้ามา ทรงมันอะทรงมันจะเข้าไปทางนี้ โอเค เสร็จแล้วแค่ท่อนะครับกรองอากาศไม่ได้ใส่นะครับท่อก็คือจะเปลี่ยนตั้งแต่ท่อนนี้เป็นต้นไปนะครับซึ่งของเดิมเนี่ยจะเป็นประเก็นอีกลักษณะหนึ่งนะเป็นรูปทรงโคนมาเนี่ยก็จะเป็นประเก็นแผ่นที่ให้มากับในชุดนะครับซึ่งก่อนเราจะประกอบอ่ะเนี่ยผมก็จับคือมาจับดูได้เลยรูปได้เลยว่าประเก็นทุกอย่างวางขนานแบบตรงเป๊ะคือรูที่มันร้อยประเก็นบนรูน็อตกับประเก็นอ่ะมันรูมันไม่เท่ากันถูกป่ะครับคือถ้าไม่จับดีๆอ่ะประเก็นมันก็ตกต่ำกว่าน็อตได้แล้วมันห้อยมาไม่ได้เป็น taper ที่แบบพอดีเป๊ะอะไรเงี้ยผมก็จับทุกอย่างให้มันแบบพอดีเป๊ะหมดเลยเนี่ยเราออกยาวมาทั้งเส้นอันนี้จำเป็นจริงๆนะครับต้องอยู่ท่านี้จริงๆอยากจะเอาขึ้นข้างบนแต่ว่าถ้าขึ้นข้างบนเนี่ยน็อตตัวนี้มันจะไปแทงตัวแผ่นกันร้อนผมว่าเดี๋ยวมันจะสั่นนะครับนี่ก็คือมองให้มันขนานกับตัวท้องที่สุดซึ่งตัวเนี้ยต่ำสุดแล้วก็ยังขนานกันกับหม้อคือถ้าตัวนี้โดนหม้อก็โดนคือผมพยายามคิดให้มันเรียบร้อยที่สุดแล้วครับแล้วนี่ก็ยางพวกนี้ในสปริงในชุดก็จะมี ท่อยางพวกนี้กันสั่นมาให้นะครับก็ใส่ตามครบทุกข้อของสปริงนะครับมองมาที่ด้านท้ายคือผมพยายามวัดให้มันเป๊ะแบบคือเรามองมาจากด้านหลังใช่ปะสมมติเราขับซูเปอร์คาร์ที่มันเตี้ยกว่าคันนี้เรามองมาเราต้องเห็นว่าหม้อที่มันถูกไดถูกให้มันทำเป็นลุ้งอ่ะคือมันต้องเท่ากันมันไม่ใช่แบบข้างนึงเห็นแต่สีน้ำเงินไม่เห็นสีเหลืองกับสีม่วงอีกข้างนึงเห็นไม่เท่ากันอะไรเงี้ยคือมองมาตอนเนี้ยเห็นสองข้างเท่ากันเป๊ะแล้วก็แคมป์ในตำแหน่งที่มองเห็นได้อะผมก็จะรัดเอามันไปไว้ข้างหลังนะครับตัวที่รัดเนี่ยเท่ากับว่ามองมาจากด้านหลังรถเนี่ยมองมามันจะเห็นท่อเห็นหม้อเห็นแคมป์ในอัตราส่วนที่มันเท่าๆกันแล้วก็ดูเหมือนตรงเนี้ยไม่มีแคมป์เนียนกันไปหมดเลยนี่คือพยายามแบบใส่ท่อแบบ ใส่ท่อจริงๆนะถ้าเมื่อกี้เพื่อนเห็นนะยกขึ้นไปอย่าแป๊บเดียวแต่ก็เราจะจัดเรื่องพวกเนี้ย หา alignment หาทรงมันให้มันได้เป๊ะที่สุดเนี่ยแล้วสุดท้ายผมก็ใช้พยายามเอา cable tie มาล็อกบริเวณที่มันเป็นยางหิ้วท่อด้านบนตรงนี้เพื่อให้แบบเวลาที่มันสั่นแล้วอ่ะคือมันโอกาสที่มันจะเลื่อนให้ตัวให้มันน้อยลงอีกนะผมกลัวที่มันจะเลื่อนไปแล้วเดี๋ยวมันโดน diffuser นะครับก็เนี่ยแล้วก็วัดกันว่าองศาสองข้างเชิดพอๆกันออกมาซ้ายขวา gap เท่ากันหมดเลย นี่ก็เสร็จแล้วนะครับกับท่อ TOMEI เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราจะไปถอดกันชนหน้าแล้วก็เปลี่ยนกรองอากาศจาก Infinity Design กันครับ แต่ละตัวมันไม่เหมือนกัน มันจะมีบางตัวที่ เป็นหน้าตาแบบนี้ บางตัวก็จะเป็นเรียบๆนะ บางตำแหน่งซึ่งมันจะ ไม่เหมือนกันเลย นี่นะครับ นี่ก็คือกรอง Infinity Design นะครับ อันนี้ก็คือดอกกรองใหญ่กว่ายี่ห้ออื่นแบบมากๆนะครับ แล้วก็ทั้งหมดเป็นคาร์บอนนะครับ แล้วก็นี่คือสิ่งที่เป็นจุดเด่นของ Infinity Design นั่นก็คือเรื่องของ Venturi Effect นะครับ ผมพูดทุกคลิปแหละ คือมันเป็นคลิป มันเป็นอะไรที่ทำให้อากาศเนี่ยที่ถูกซีลทั้งหมดนะครับ มวลรวมที่ถูกดูดเข้ามาแล้วถูกปากที่เป็นทรงกรวยเนี่ยบีบเล็กขึ้นเพื่อให้อากาศที่วิ่งเข้าไปที่ลิ้นเร่งตรงเนี้ยมันพุ่งได้แรงขึ้นมัน flow ได้ดีขึ้นมันเหมือนการที่เปิดสายยางเปิดอะไรแล้วเราบีบแล้วรูเล็กๆแล้วมันพุ่งทั้งที่เราเปิดก๊อกแรงเท่าเดิมนึกออกไหมมันคือหลักการเดียวกันนะครับนี่ก็คือ Venturi Effect แล้วนะครับนี่ก็คือ GR86 นะครับ RC กับท่อ TOMEI แล้วก็กรองอากาศจาก Infinity Design นะครับบอกเลยว่าเสียงแม่งเมื่อกี้ผมลองเบิ้ลคันเร่งนะท่อเนี่ยผมว่ากำลังดีไม่ได้ดังจนแบบหนวกหูนะครับแถมกรองอากาศยังได้ยินแบบเสียงฉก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 อยู่ข้างหน้าอยู่ โอ้โคตรมันนะครับคือ 86 เดิมๆขับดีแล้วใส่แบบเนี้ยผมบอกเลยว่ารถแม่ง feeling แบบมันมีอรรถรสมันมีชีวิตชีวามันทำให้รถแบบขับโคตรสนุกนะครับนะแล้วเดี๋ยวรอดูกันนะโปรเจกต์ต่อไปกับ GR86 คันนี้จะมีอะไรนะครับตอนนี้ล้อยังเป็นล้อกระทะอยู่นะครับอนาคตจะเป็นอะไรก็ติดตามกันได้นะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่แจ็คนะครับไว้วางใจเรานะครับตั้งแต่ GR Supra ยัน GR86 ออกมานะครับขอบคุณพี่แจ็คมากๆนะครับใส่ติดตั้งนะครับทุกอย่างคือผมว่าผมโรคจิตมากกับองศาท่อไอเสียโรคจิตมากกับงานติดตั้งทุกอย่างคือผมอยากให้มันแบบดูแล้วแบบไม่เห็นแคมเห็นสายรัดเนียนๆแคมไม่มีองศาของไทเทเนียมทุกอย่างที่เราเห็นออกมาคือมองด้วยตาแล้วมันแบบ มันต้องแบบนี้ดีวะนี่นะครับนี่คือกล่อง Infinity Design คือสวยปะ สวยมากถ้าอยากดู detail รายละเอียดนะครับเรื่องการติดตั้งเรื่องอะไรเป๊ะๆเนี่ยเรามีคลิปก่อนหน้านี้แหละที่เป็นกรองอากาศอย่างเดียวนะครับอันนี้จะเป็นคลิปกรองกับท่อ สวยไหมอันนี้ผมรู้สึกไม่สวยอะขอโทษนะผมยังอยากให้มันดีได้กว่านี้อีก อันนี้ผมรัดอีกเส้นหนึ่งดีกว่าผมว่าผมทำสวยได้กว่านี้ผมไม่อยากเอาออกนะครับเพราะว่ามันเป็นของเดิมที่เขา mark มา เนี่ยผมรัดไว้ท่านี้ดีกว่าผมว่าสวยกว่า ดีขึ้น โอเค เนี่ยเวลาผมตัด cable tie นะใครปล่อยไว้งี้นะไม่ชอบนะครับเราต้อง เอาหัวลงมาข้างล่าง อ่ะสวยกว่าปะนิดนึงกูก็เอาเพราะว่าทำรถไม่ใช่ทำที่ไหนก็ได้เอาจริงๆนะผมแม่งโรคจิตชิบหายเลย อย่างนี้ผมว่าโอเคโอเคขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับเสร็จแล้ว อยากได้ยินเสียงอยากอะไรนะครับไปดูคลิปย้อนหลังกันดีกว่าวันนี้เราจบกันกับท่อ TOMEI นะครับกับกรองอากาศ Infinity Design คือ เสียงแม่งโคตรดีผมไม่รู้แหละบอกอะไรแม่งทำให้รถ GR86 คันนี้มีชีวิตขึ้นกว่าเดิมรู้สึกรถแรงกว่าเดิมขับสนุกกว่าเดิมมีอรรถรสในการขับกว่าเดิมอยากหยิบกุญแจสตาร์ทขึ้นทุกวันคือแม่งเสียงดีมากเว้ยจริงๆงานเนียนแบบนี้นะครับทั้งกรองทั้งท่อยังมี part เยอะแยะมากมายนะครับสำหรับ GR86 ถ้าเพื่อนๆขับกันก็มี Ado นะครับมีคันสีเขียวที่เพื่อนๆเคยดูไปแล้วนะครับก็ไปย้อนดูตามกันได้นะครับในซีรีส์ของ GR86 คันนี้จะมีอะไรต่อเดี๋ยวรอติดตามดูพี่แจ็คเขา confirm มานะครับจะมี part ไหนกันเดี๋ยวเรามาทำให้เพื่อนๆดูกันใน YouTube ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่แน่ๆอย่าลืมนะครับทำรถไม่ใช่ทำที่ไหนก็ได้ต้อง G-FORCE ครับ